ระบบศัลยแพทย์ในยุคสิ้นโลก ตอนที่ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ
การนำเสนอนี่ก็เป็นการวิจารณ์นิยายในแต่ละตอนนะครับ อาจจะมีเนื้อหาสปอยเนื้อเรื่องอยู่บ้าง แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากอ่านเวอร์ชันเต็มก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
เปิดมาตอน สี่สิบเอ็ด นี่คือปมมาเลยนะ ไอความฝันเรื่องต้นไม้เหี่ยวๆ ของกูจวินน่ะ
อืม มันไม่ใช่แค่ฝันธรรมดาไง แต่มันดันเป็นลิงก์กับเคสคนไข้ที่ร่างกายผิดรูป อันนี้คือแบบสัญญาณมาละว่าเรื่องมันต้องมีอะไรมากกว่าแค่เรื่องในโรงพยาบาลแน่
ใช่ใช่ แล้วพอกูจูวินลองไปหาข้อมูลดูนะ ก็เจอไอ้ต้นไทรพันปีที่หมู่บ้านกูหลง เมืองตงโจว
ๆ ภาพตรงกับฝันเป๊ะเลยไง ประเด็นคือหมู่บ้านเนี้ยมันลึกลับมาก ข้อมูลน้อย เหมือนถูกตัดขาดเลยอะ
เหมือนมีคนจงใจปิดข่าวอะไรบางอย่างไว้อะ แล้วที่น่าสงสัยกว่านั้นคือ กูจวินดันจำหน้าคนในข่าวได้ เป็นผอ.เขตท่องเที่ยว
อืม แต่เขาก็ยังลังเลนิดๆนะ ไม่ได้บุกไปทันที อันนี้ดีนะที่ตัวเอกไม่ได้หุนหันพลันแล่น
ใช่ มีความกลัว กลัวเป็นกับดักอะไรอย่างนี้มันก็สมเหตุสมผล
แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยนะ มีเงาตะคุ่มๆมาแตะไหล่ปั๊บ สายตัด โห บรรยากาศตอนนั้นคือระทึกสุดๆอะ
ชัดเลยว่าโดนจับตามองอยู่จริงๆ แล้วคนที่มาก็คือชายหัวแบน
ตัวละครใหม่ที่โผล่มาแบบรู้เรื่องกูจวินหมดเลย อ้างว่าเป็นพนักงานต้อนรับ แต่คำพูดนี้คือขู่ชัดๆ
ใช่พูดเรื่องอันตรายเรื่องคนที่กูจวินสู้ไม่ได้ อารมณ์แบบจากสืบสวนกลายเป็น thriller เลย
แล้วประเด็นที่มาหาก็ไม่ใช่เรื่องมือถือของหลี่เย่รุ่ยด้วยนะ แต่มาทวงเอกสาร
เอกสารที่พ่อแม่กูจวินเอาไปจากบริษัทไล่เฉิงเทคโนโลยี โอ้โห องค์กรลึกลับมาอีกแล้ว เชื่อมกับอดีตเต็มๆ
กูจวินคือไม่รู้เรื่องเลยนะ แต่ภาพจำเกี่ยวกับพ่อแม่ที่เป็นนักวิจัยทะเล แล้วก็เหมือนเตรียมตัวรับมืออะไรสักอย่างก่อนหายตัวไป มันก็แวบเข้ามา
ตรงนี้เขียนดีนะ สร้างปมให้ตัวเอกอยากรู้ความจริงเรื่องพ่อแม่มากขึ้นไปอีก กูจวินก็เลยต้องด้นสดไปก่อน
แกล้งโวยวายเรื่องอุบัติเหตุพ่อแม่ไง เพื่อดูท่าทีไอ้ข่ายหัวแบน
ซึ่งมันก็ตอบแบบกวนๆอีกว่า บริษัทไม่ได้ฆ่า แต่ก็ไม่ยอมบอกอะไรเพิ่ม สรุปคือไล่เชิงน่าจะจับตากูจวินมานานแล้วแหละ
ใช่ แต่ทำไมเพิ่งมาตอนนี้ อันนี้น่าคิด
พอกลับหอ กูจวินก็เครียดหนักเลยทั้งเรื่องเอกสารทั้งเรื่องความปลอดภัยตัวเอง คิดไปถึงขั้นจะไปซื้อไม้เบสบอลมาป้องกันตัวเลยนะ
แต่ดันไปรู้ว่าหวังรอดเซียงมีคาราเต้สายดำซะก่อน เกือบไปพึ่งผิดคนแล้วไหมล่ะฮะ
จังหวะซิทคอมนิดๆ แต่เรื่องมันก็ dark ต่อ คือการแข่ง Frontier Cup มันถูกเลื่อนให้เร็วขึ้น
เออ บรรยากาศมันดูแปลกๆ เร่งรีบ แล้วก็มาตรการคุมเข้มมาก ห้ามเอามือถือเข้าอีก
กูจินก็ต้องจำใจฝากมือถือไว้ข้างนอก เหมือนเป็นลางบอกว่าการแข่งครั้งนี้มันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ
แล้วเจ้าหน้าที่คุมสอบนี่คือ feel แบบหน่วยพิเศษเลย ไม่ใช่การ์ดธรรมดา พวกนักศึกษาคนอื่นก็เริ่มซุบซิบเรื่องกูจวิน ที่คนมองเป็นว่าเสี่ยกู้ได้เข้ามาแข่งได้ยังไง
อารมณ์แบบมีทั้งดูถูกทั้งสงสัย พอเจอทีมคู่แข่งก็มีบลัฟกันตามสไตล์มหาลัยอะนะ ส่วนกรรมการนี่หน้าใหม่หมดเลย
แต่ละคนดูน่าเกรงขามมากโดยเฉพาะศาสตราจารย์ฉินเฉิงเย่ คนนี้ดูมีออร่าสุด
แล้วศาสตราจารย์ฉินก็ประกาศเลยว่า ไอ้ทดสอบความรู้พื้นฐานนี่แค่ส่วนแรกนะ เขาจะหาเพชรแท้แค่ไม่กี่คนเท่านั้น
กดดันสุดๆ เหมือนบอกว่าของจริงกำลังจะมา
แล้วก็มาถึงฉากไฮไลท์ที่แบบพีคมาก เจ้าหน้าที่ลากกรงเหล็กสีขาวเหมือนเหมือนที่แช่ศพเข้ามา
ข้างในคือ โอ้โห ร่างมนุษย์หลายร่างที่มันมันหลอมรวมกันเป็นก้อนเนื้อน่ากลัวๆบิดเบี้ยวไปหมด แต่ส่วนหัวยังดูเหมือนมีชีวิตอยู่ เหมือนต้นไม้ประหลาดในฝันกูจวินเลย
ฉากนี้คือโหดจริง ผู้เขียนกล้าเล่นมากนะ
นักศึกษาส่วนใหญ่คือรับไม่ไหวอะอ้วกแตก สติหลุด สมกับที่มีถุงอ้วกเตรียมไว้ให้เลย มันเกินสิ่งที่นักศึกษาแพทย์จะเจอจริง
แต่เนี่ยคือซีนของกูจวินเลย คนเดียวที่ยังยืนนิ่ง คุมสติได้ แล้วไม่ใช่แค่นิ่งนะ คือวิเคราะห์เลย
ๆ ใช่ มองทะลุความน่ากลัวไปเห็นโครงสร้างการหลอมรวม แถมยังสังเกตเห็นคราบขาวๆบนกรงว่าเป็นน้ำปูนใส ที่น่าจะใช้กันเชื้อโรคหรือกันมันหลอมรวมเพิ่มอะไรเงี้ย
สัญชาตญาณหมอมันทำงานเหนือความกลัวไปแล้วอะ
ศาสตราจารย์ฉินเนี่ยคือแบบตาเป็นประกายเลย ประทับใจสุดๆ ชมไม่หยุด กรรมการคนอื่นก็ดูเห็นด้วย กูจีวินเด่นขึ้นมาทันที
ทีมมออีสเทิร์นนี่ได้หน้าไปเต็มๆ
แต่มันยังไม่จบแค่นั้น ศาสตราจารย์ฉินท้าให้กูจีวินเข้าไปดูในกรงใกล้ๆเลย ทดสอบจิตใจกันสุดๆ
ซึ่งกูจูวินก็รับคำท้าทันทีใจเด็ดมาก
ตอนเดินเข้าไปในกรงนี่คงแบบหายใจไม่ทั่วท้องอ่ะ กลิ่นฟอร์มาลีนคงแรงน่าดู บรรยากาศมันกดดันสุดๆ
แล้วจุดพีคที่สุดของตอนก็มาถึง ไอหัวบนต้นไม้นั่นมันเริ่มขยับ ปากพึมพำ
ช่วยฉันด้วย
โอ้โห เสียงโหยหวนจากหลายๆหัวดังพร้อมกันเลย มันไม่ใช่แค่ภาพแล้วไงมันมีเสียงมายืนยันความทรมาน
แล้วที่สำคัญคือมันเป็นเสียงเดียวกับที่กูจิวินได้ยินตอนโทรเข้าหมู่บ้านกูหลง ทุกอย่างมันคลิกตรงนี้เลย
ปิดท้ายด้วยเสียงกรีดร้องดังลั่นจากไอ้ต้นไม้นั่นทำเอาทุกคนในสนามที่ยังพอมีสติอยู่คือช็อกหนักกว่าเดิม จบแบบค้างคามาก ทิ้งคำถามไว้เต็มเลยว่าไอ้หมู่บ้านกูหลงมันคืออะไรกันแน่ แล้วกูจะวินจะเอายังไงต่อ
ช่วยกดติดตามและกดไลค์หากเพื่อนๆชอบเนื้อหานี้